วัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้ารอคอยกันเยอะมากๆ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าค่ะ แล้วก็เป็นผานหกนะคะ ตัวนี้ สามสิบหก แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ สาม สูบนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากๆ เรามาดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ลูกค้านี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานแล้วไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าดูใกล้ๆเลยนะคะ เอี่ยมๆนะคะ อันนี้เราล้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ อยู่ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ตัวนี้บอกเลย สามสิบหก แรงนะคะ ตัวนี้ขายไวแน่นอนนะคะ บอกเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้วันนี้ก็จัดราคามาให้ลูกค้าแล้วที่สามารถจับต้องได้นะคะ ตัวนี้ ยางหน้านะคะ สภาพสวยค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ สภาพดีนะคะนี่ค่ะ กระทะล้อสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ นี่ค่ะ สภาพด้านหลังของรถนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นรถไร่นะคะ พี ที โอ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ ส่วนใหญ่จะใช้ผานนะคะ มาพร้อมผานหก Heavy Plus นะคะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ใครที่เก็บเกี่ยวได้นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยตัวนี้ สามสิบหก แรงนะคะ ช่วงนี้ก็ ถามกันมาเยอะมากๆนะคะ คันนี้เพิ่งได้เข้ามานี่ค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถโอนจองได้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนที่เหลือก็ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ รีบจับจองนะคะ โอนจองกันได้เลยนะคะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้กันเลย พี่พายขับได้เลย สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ลูกค้ารีบสั่งจองกันเลยนะคะ